เพราะว่าเราชีวิตจิตใจเรามันอยู่วัดไงมันรู้สึกว่ามันไม่รู้จะไปทำบุญที่ไหนแล้วที่มันเป็นประโยชน์นะอาตมาก็เลย ปัจจัยทุกอย่าง ที่ได้มา โดยส่วนตัวก็ตามอาตมามาสร้างหมดเลย เพราะว่าเราคิดว่า วัดนี่มันเป็นศูนย์รวมของจิตใจ แต่ต้องเป็นวัดที่เน้นในการปฏิบัติธรรมนะ ถ้าวัดเน้นในการปฏิบัติธรรมนี่พอสนับสนุนก็สนับสนุนไปนะ ต้องเลือกนะการทำบุญทุกวันนี้ก็ต้องเลือกนะ เลือกที่เราศรัทธานะไม่ใช่ทำมั่วซั่วไป ตรงไหนเราศรัทธาเราก็เลือก เลือกดีๆค่อยให้พระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนั้นนะ อย่าตีพ่อจีพายเนาะทุกวันนี้ทำกับม้าดีกว่าว่างั้นโอ้ย เปรียบเทียบปามาสพระรัตนตรัยอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้น แต่ที่จริง พระสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญของโลกนี่คืออริยสงฆ์นะโยม อริยสงฆ์ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจในบุคคลเราก็ทานแก่สงฆ์ ทานแก่สงฆ์ก็คือไม่จำเพาะเจาะจง ไม่ได้เจาะจงแก่บุคคล ทานให้เข้าหมู่คณะไป ให้ใช้ในส่วนรวมของสงฆ์ นี่มันจะเป็นบุญเยอะ แต่ถ้าเราเจาะจงลงมันก็อยู่ที่ผู้รับทาน เป็นสงฆ์สมมุติหรือเป็นอริยสงฆ์อย่างนี้เนาะ อาตมาไม่อยากพูดเป็นพระเลยนะ เป็นสมมุติสมมุติเป็นบรรพชิตเป็นสมมุติสงฆ์อย่างนี้เนาะ ถ้าใครทำไม่ดีก็แสดงว่าเขายังเป็นสมมุติสงฆ์ อย่างนี้ มันก็ยังมีผิดพลาดได้ก็ไม่ต่างจากโยม <laughs> ห้ามใจจากกิเลสไม่ได้ก็ทำไปมั่วซั่วแล้ว แต่อาตมาไม่เคยปรามาส ดีเราก็ยังว่าโอ้เราโชคดีอยู่ได้ยินได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้า ถ้าไม่งั้น เราก็จะไปตีโพยตีพายเหมารวมไป เราโชคดีที่เราแยกแยะได้พระสงฆ์สมมุติกับพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างนี้นะ <laughs> โยมก็พยายามแยกแยะเอานะ ไม่งั้นมันจะสร้างกรรม ทุกวันนี้คนที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะในสร้างกรรมโดยวจีกรรมมโนกรรมเยอะ พอมันมีข่าวพระเสียหายแล้วก็สร้างกรรม ทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องอย่างเงี้ยเราก็ไปลุมด่า ไปปามาสปามาสก็ไม่ได้ปามาสคนเดียวนะเหมารวมอย่างเงี้ยนะ เหมารวมอริยสงฆ์ด้วยอย่างเงี้ยนะ มันจะเป็นอย่างนั้น